สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งใน อี พี ยี่สิบสอง นะครับ พอดีวันนี้ท่านช่างทาวินนะครับได้ส่งภาพของลูกค้าเตา เจ ที วัน มาให้ผมดูด้วยนะครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ ภูมิใจมาก หลายๆท่านนะครับ พยายามกันนะครับ อย่างภาพที่เห็นนี่ก็ทำฐานเตาขึ้นมาแล้วนะครับ บางท่านก็สั่งหลายหลายเตานะครับ เป็นสิบเตา ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ผมเห็นแล้วผมรู้สึกภูมิใจอ่ะ ความรู้ที่ผมให้ไปที่ดูกันทุกคลิปทุกคลิปนะครับ หลายคนก็เอาไปต่อยอดไปทำต่อ แล้วก็เป็นอาชีพนะครับ เห็นแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับ ผมก็เลยเอามาภาพเนี้ยมาให้ทุกท่านได้ดูต่อนะครับ ก็นี่ครับ หลายสิบถังนะครับ เป็นสิบถังนะผมคิดว่าเขาน่าจะทำเป็นอาชีพได้นะครับ ขนาดนี้เป็นอาชีพได้ แล้วทำหลายคนนะครับ น่าจะมีการวางแผนคุยกันแล้วว่าเออเราน่าจะทำแบบนี้แบบนี้นะครับ ก็เห็นแล้วผมพูดไม่ออกเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่ผมให้ไปผมก็ไม่ได้หวังว่าคนจะทำตามได้ขนาดนี้นะครับ นี่แค่เจ้าแรกๆนะครับ ที่ได้เตาไปแล้วก็เริ่มทำกัน ได้เห็นภาพแล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ มันเป็นไปได้ครับ ทุกคนต่างก็มีความความหวังนะครับ ผมว่าทุกคนมีความหวังอยู่แล้วล่ะ แล้วก็มีความฝัน มีเป้าหมายนะครับ เห็นภาพอย่างนี้แล้วก็สิ่งที่ผมให้ความรู้ไปนะครับ มันไม่ได้สูญเปล่านะครับ ก็รู้สึกภูมิใจจริงๆนะครับ ก็เอาภาพมาให้ทุกท่านดูหลายๆท่านอาจจะยังไม่มั่นใจว่ามันทำได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่คือชุดแรกที่เดินทางไปสู่มือลูกค้านะครับ ที่สั่ง เจ ที วัน ไปแล้วลองเผาดูนะครับ เผาแล้วก็ทำได้ตามคลิปที่ผมทำนั่นแหละครับ ที่ผมทำผมก็ทดลองทำหลายหลายแบบนะครับ จนเป็นประสบการณ์แล้วก็คิดว่าดีที่สุดแล้วถึงได้นำมาถ่ายทอดให้นะครับ เพื่อบางท่านอยากจะนำไปเป็นอาชีพ เป็นอาชีพเสริมหรือว่าทำใช้เอง มันก็ก็ได้ประโยชน์นะครับ มันไม่เสียหลาย ก็เลยลองทำคลิปดู ก็ไม่คิดว่าคนจะมาสนใจเยอะขนาดนี้นะครับ ปัจจุบันนี้มีคนดูคลิปผมรวมแล้วหนึ่งล้านวิวแล้วนะครับ จะเลยหนึ่งล้านวิวแล้ว ก็ ก็ไม่น่าเชื่อ ก็ พูดไม่ออกนะครับ คือภูมิใจมากๆเลย และผมให้ไปผมก็ให้ด้วยใจให้ทั้งหมดนะครับ อันไหนที่รู้ไม่รู้มาศึกษามาคุยกันนะครับว่า เอ่อ เราจะปรับอะไรบ้างนะครับ บางคนก็ แนะนำอย่างโน้นอย่างนี้มาก็เป็น เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ซึ่งบางคนได้อ่านคอมเมนต์ในนั้นอ่ะมันมีความรู้นะครับ คนที่ เขาแนะนำมาน่ะบางคนก็เจอแบบนั้นเจอแบบนี้เอามาผสมผสานกันนะครับ นี่ก็คือภาพการเผาแล้วนะครับ ก็เผาน่าจะเป็นสิบเตาแล้วครับ ติดแล้วนะครับ น่าจะเป็นเผาครั้งแรกๆนะครับ มันอาจจะมีข้อผิดพลาดมีอะไรบ้าง นั่นก็คือบทเรียน เป็นประสบการณ์นะครับ เราต้องเอามาปรับ ในส่วนที่ผมให้ความรู้ไปหรือว่าประสบการณ์ที่ผมให้ไปนั้นนะครับ ยังไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ทุกคนสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ ทำให้มันดีกว่าที่ผม ลองทำให้ดูนะครับ ก็ลองลองดูครับประสบการณ์ที่เราเจอมาก็เอามาปรับ เปลี่ยนได้นะครับ นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งครับ ภาพนี้เผาอยู่หนึ่งเตานะครับ อันนี้คือช่างทาวินได้ลงพื้นที่เองนะครับ เมื่อปล่อยถังออกไปแล้วแกตามไปดูถังที่แกทำนะว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ช่างทำเตาแล้วจริงๆก็ขายไป แต่นี่แกตามลงไปดูเลยว่ามันใช้งานได้ แค่ไหนได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวฟังแกนะครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่
ดูดูคลิปนี้แล้วกันครับ
การ อ่าเขาเรียกว่าลูกค้าที่ซื้อผมนะครับ ท่านก็ได้ทดลองเผาครั้งแรกนะครับ เผาครั้งแรกแล้วก็ ตัวนี้ใช้ง่ายๆใช้ถังสีทำเลยเพราะว่า ไม่ต้องใช้เตาจรวดของผมก็ได้ท่าน ซื้อถังสีก็ได้นะครับ เนี่ยทำคนเดียวครับจุดไป คุณพี่ครับจุดไปเมื่อกี้ได้ ชั่วโมงกี่นาทีแล้วครับ
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
อ๋อประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ แก๊สขายแล้วครับชั่วโมงครึ่งแก๊สพุ่งตัวนี้มันแดดมันจัดมองไม่เห็นนะ คือแก๊สออกมาเยอะเลยนะครับแก๊ส พุ่ง ก็เตา เจ ที วัน ครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ติดนะครับจะไม่ได้ทาน ขอให้ท่านมั่นใจนะครับ ฟังเสียงดูนะครับ คือเราทำแบบง่ายๆบ้านๆก็ได้นะครับทำแบบนี้เลยครับเนี่ย คือไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ตอนนี้ก็จะชักเตาเอ่อตรวจของเราเนี่ยถังสีเนี่ยออกมานะครับ เป็นชุดพัดลมก็เสียบปลั๊กเนี่ยคือ นี่มันง่ายครับมันทำอยู่ที่บ้านได้เลยเนี่ยนี่คือบ้าน เนี่ยครับ คือทำไว้ใช้สอยตามบ้านได้เลย ชั่วโมงครึ่งนะครับ แก๊สติดแล้วนะครับ ขอให้ท่านใช้เป็นไม้แห้งนะครับ ไม้อย่าเพิ่งใหญ่นะครับ เอาเท่าแขนเท่าน่องไปก่อนนะครับ ตัดเรียงให้ดีในขณะเรียงเนี่ยท่านต้องเรียงดีๆนะครับ แกนกลางเราไม่ได้เชื่อมติด มันอาจจะเอียงบ้างอะไรบ้างตอนปิดฝานะครับ คือให้หลวมนิดนึงให้ปิดฝาได้นะครับผม นี่ชั่วโมงครึ่งแก๊สพุ่งสูงแล้วนะครับ ก็จะมีควันนิดนึงนะครับ ช่วงแรกนี้อีกหน่อยก็หายแล้วครับ ครับหลังจากที่ หนึ่งชั่วโมงครึ่งเขาแก๊สเริ่มคลายแล้วก็ติดตัวของเขาเองแล้วเนี่ย เราก็ชักพัดลมและเตาจรวดออกมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปเขาติดตัวเขาเองประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ผมใช้ไม้แห้งเลยนะครับ ไม้แห้งคือเป็นไม้เก่าอ่ะไม้ดู่ไม้แดงที่เราทำบ้านสมัยเก่านะครับ ติดเร็วมากๆนะครับ ชั่วโมงครึ่งติดแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะเผาตัวเขาเองอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยชักเตาจรวดออกมาแล้ว นี่ทำถุงทำแบบง่ายๆนะทำแบบง่ายๆ ก็เอาอิฐเอาอะไรมาลองขึ้นมาเนี่ยครับทำแบบง่ายๆ ก็เอาดินเอาอะไรใส่ข้างบนหน่อยครับ บนฝาหน่อยเพื่อให้ฝาเราอยู่ได้ยาวนานนะครับ เราไม่ต้องกังวลเรื่องไอ้แก๊สรั่วออกมาข้างฝาข้างอะไรไม่ต้องกังวลเลยนะครับ มันมีแรงอัดนะครับต่อให้ทำแน่นแค่ไหนมันก็มีรั่วออกมาอยู่แล้วนะครับ แต่พอคลายแก๊สได้ที่แล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีเนี่ยไม่แก๊สพุ่งเร็วสูงมากนะครับ เนี่ยครับเตา เจ ที วัน ครับ ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ ออเดอร์ล้นทะลัก ถึงสิ้นปีแล้วนะครับ ก็กระจัดกระจายไปสู่ทุกท่านให้ท่านได้มีอาชีพทำที่บ้านนะครับ มีรายได้เอาไว้ใช้สอยที่บ้านท่านนะครับ อันนี้เตานี้เนี่ย พี่ผู้หญิงทำเองด้วยนะครับ เนี่ย พี่ผู้หญิงทำเองคนเดียวนะครับ ยกเตาขึ้นวางเรียงอิฐเนี่ยครับ แล้วก็เรียงไม้แล้วก็จุดนะ แกบอกจุดไปฟืนตัวเนี้ยสิบท่อนเนี่ยนะฟืนล่อเนี่ย ฟืนตัวเนี้ย สิบท่อนติดเลยครับ ถือว่าไม่เปลืองนะครับ ถือว่าไม่เปลืองไอ้ฟืนล่อเลยนะครับ คือ ถ้าแบบนี้ก็คือประสบความสำเร็จนะครับ ลูกค้าก็จะ ได้รับความพึงพอใจแล้วก็ ท่านก็จะไม่เสียดายเงินที่ท่าน ซื้อกับผมนะครับ เตา เจ ที วัน นี้ต้องติดทุกตัวนะครับ ต้องได้ผลทุกตัว ท่านไม่ต้องลำบากใจหรือกังวลใจอะไรนะครับ นี่ผู้หญิงคุณพี่ผู้หญิงทำนะครับ ทำคนเดียว ก็ไม่เคยทำอะไรมาเผาถ่านมาก่อนเลยครับ ก็ยังทำได้นะครับผม ตอนนี้เขาก็ติดตัวเขาเองอยู่ครับ ยัง นี่คือกลางวันแสกๆเลย ก็ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ อนาคตข้างหน้านะครับ เจ ที สอง เจ ที สาม นะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ ก็ จะจัดทำนะครับ หลายท่านคอมเมนต์เข้ามาอยากได้น้ำส้มควันไม้ด้วยนะครับ ตอนนี้ขอเคลียร์ออเดอร์ เจ ที หนึ่ง ก่อนนะครับ ถึงสิ้นปีแล้วก็ผลิตได้อาทิตย์ละ สิบสอง ชุดนะครับ เจ็ดวันผมได้ สิบสอง ชุดเองนะครับ ก็เดือนหนึ่งก็จะได้ประมาณ ห้าสิบ ชุดนะครับ เริ่มทยอยจัดส่งไปเรื่อยๆนะครับ รอนิดนึงนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับนี่ก็คือถ่านที่ทำได้นะครับ ก็ออกมาอย่างที่ในคลิปที่ผมทำให้ดูนั่นแหละครับ สวยนะครับ ถ่านมีคุณภาพ สำเร็จครับ ถือว่าสำเร็จนี่ก็ขนาดของไม้ที่เผานะครับ ใครที่ยังลังเลอยู่นะครับ ว่ามันเป็นไปได้จริงไหมนี่ครับ ตัวอย่าง มีให้เห็นแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีภาพออกมาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือลูกค้าทางบ้านที่เผากันนะครับ นี่ถ่านที่ได้นะครับ สามารถกรอกขายได้แล้วครับ ถ้ามี ในหมู่บ้านมีเราเจ้าเดียวนะ อยู่ได้ครับ ในหมู่บ้านในตำบลหรือยิ่งได้ลูกค้าในอำเภอมีเจ้าเดียวอย่างเงี้ย มันก็คือธุรกิจหนึ่งที่คนมองข้าม ซึ่งมันก็เป็นอาชีพที่ผมว่ามันไปได้นะครับ ถ้าไม่ได้ทำขายก็ทำไว้ใช้เองนะครับ ไม้ที่บ้านมีก็ถ้ามีเตาแบบนี้สักถังหนึ่งก็เผาไว้ใช้เองก็ได้ครับ ไม่ต้องไปซื้อไปหานะครับ ส่วนภาพที่เห็นอยู่นี้ มันไม่เกี่ยวกับการเผาถ่านนะครับ แต่ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย ก็อยากจะให้ภาพที่เห็นอยู่นี้มัน สอนอะไรเรานะครับ ว่าเราได้อะไรจากภาพนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เป็นภาพของผมเองครับ ในการเดาะฟุตบอลนะครับ ซึ่งผมไม่ใช่คนที่เล่นฟุตบอลเก่ง กาจนะครับ ไม่ใช่เก่งอะไรมากมาย ผม เป็นตัวสำรองนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนมาแล้ว ประถมก็เป็นตัวสำรอง มัธยมก็เป็นตัวสำรองนะครับ นั้นพอ วันหนึ่ง มันก็เป็น เขาเรียกอะไร มันตั้งคำถามกับตัวเองอะ ว่าทำไมเราต้องเป็นตัวสำรองด้วย ในเมื่อเราก็ คนเหมือนกัน แล้วมันต่างกันตรงไหน ก็มานั่งคิดดูแล้วมันต่างกันตรงที่ความพยายามนะครับ การฝึกซ้อมนี่เองที่ทำให้เราแพ้เขา แล้วผมก็ รู้แล้วว่าผมจะทำอะไรต่อ งั้นผมต้องฝึกซ้อมให้หนักกว่าคนอื่น ผมก็เอาฟุตบอลนี่แหละครับ มาฝึกเดาะ จากที่ผมเดาะได้สิบครั้ง ยี่สิบครั้ง ผมเดาะได้เป็นหมื่นๆครั้งจนผมนับไม่ไหว เป็นชั่วโมงนะครับ แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยผมทำเหมือนง่ายนะครับ แต่มีใคร คิดไหมว่าเบื้องหลัง กว่าจะมาได้ขนาดนี้ กว่าจะทำได้ขนาดนี้ ผมต้องผ่านอะไรมาบ้าง รู้หรือไม่ครับว่าผมก้มลงหยิบ ฟุตบอลขึ้นมาใหม่ เป็นล้านล้านครั้ง เพราะว่ามันตก ถ้าเป็นคนที่ไม่มีความพยายาม ไม่มีความอดทน เขาก็คงเลิกไปครั้งที่ร้อยนะครับ แต่ผมนี่ผมนับไม่ถ้วน หล่นลงผมก็เก็บขึ้นมาใหม่ หล่นลงผมก็เก็บขึ้นมาใหม่ จนสุดท้ายผมก็ทำได้ นี่คือท่าของพวก ระดับโลกเขาทำนะครับ มันไม่ใช่ท่า ที่ง่ายๆ ยากมาก แต่มันก็คือ ความพยายามของเราอะแหละ ก็เหมือนกันกับที่เราเผาถ่าน บางคนบอก เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก ทำไปแล้วก็เลิก ผมดูคลิปการเผาถ่านมาเยอะมากเลยครับ แล้ววิวที่เขาทำลงไปที่ผมไปดูก็เป็นแสนๆนะ เป็นแสน แสดงว่าเป็นแสนคนที่ดู แต่จริงๆแล้วคนแสนคนที่ดูเขาทำได้จริงกี่คน แต่ที่ผมไปดูก็คือผมคนหนึ่งแหละที่เหลือ แล้วก็ มีความหวังมีความคิดว่ามันเป็นไปได้ ผมก็ถึงได้มาลองทำ กว่ามันจะมาสำเร็จได้ขนาดนี้ในคลิปที่ผมทำลงไป ผมต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก จนมันเป็นความรู้ ที่ผมได้นำมาถ่ายทอดนะครับ ผมจะเก็บไว้คนเดียวมันก็เป็นแค่ความรู้ของคนคนเดียว ผมตายไปมันก็ หายไปกับผม แล้วผมก็นำมาถ่ายทอดเพื่อให้มันเป็นประโยชน์กับ สังคมนะครับ คนที่ อยากจะทำเป็นอาชีพมันก็พอเลี้ยงดูตัวเองได้ไม่ถึงกับร่ำกับรวยนะครับ แต่ถ้าใครที่บริหารได้ดีๆนะครับ ผมว่ามันไปได้นะครับ และสิ่งที่ผมทำผมบอกแล้วว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ มันยังคิดต่อยอดไปอีก ได้ ได้อีกเยอะด้วยนะครับ ผมทำคนเดียวนะครับ จะเห็นว่าทำไมไม้ ผมมันเยอะกองเยอะแล้วเผาสิบเตา ก็วันหยุดผมมีแค่สองวันเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาผมก็ทำงาน แต่ด้วยความพยายามที่ผมไม่หยุดนะครับผมทำงานทำจริงจังนะครับ เสาร์อาทิตย์นี่คือตื่นแต่เช้าเลย ตีสี่ตีห้า ก็จนมืดเลยครับ ผมถึงได้บอกว่าผมผ่านอะไรมาเยอะผมเหนื่อยมาเยอะ แต่สิ่งที่ได้ผมผมคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ คลิปที่ผมทำมีคนดูเป็นล้านวิวแล้วครับ แล้วก็ เห็นภาพที่ทุกคนทำได้จริงและเป็นอาชีพได้จริงผมยิ่งภูมิใจมากเลย มันเป็นอะไรที่ เกินความคาดหมายนะครับ ก็อยากให้ ท่านได้เห็น ได้เรียนรู้กับสิ่งที่ผมได้บอกไปได้สอนไปได้ทำเป็นตัวอย่างไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับคลิปนี้นะครับ ก็มีหลายท่านนะครับอยากจะติดต่อผมโดยตรงนะครับซึ่งผมก็ไม่ว่างจริงๆก็ วันทำงานนี่ผมก็ รับโทรศัพท์ไม่ได้นะครับคือมันมันจะมีประชุมบ่อยมาก แล้วก็อยู่ในอาคารจะออกมารับก็ลำบากนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะ ทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับใครที่ อยากจะคุยเป็นการส่วนตัว ก็คลิกที่ลิงก์ ไลน์ผมได้นะครับแอดเป็นเพื่อนกันก็ได้ครับ ก็ติดต่อมาโดยตรงเลยนะครับ แต่การตอบผมอาจจะช้าอาจจะได้ ไม่ได้ทันใจนะครับก็จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ ผมถึงได้ไม่ค่อยไปเปิดตัวที่ไหนเพราะว่า ผมยังทำงานประจำอยู่ผมก็เป็น ชาวบ้านธรรมดานี่แหละครับ หาเช้ากินค่ำเหมือนกันไม่ใช่คนร่ำคนรวยนะครับ ก็สู้ชีวิตก็เข้าใจทุกคนนะครับช่วงนี้เจอโควิดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็หวังว่า ท่านจะได้อะไรจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนจริงๆนะครับ แล้วก็ใต้คลิปนี้ผมจะวางลิงก์คลิปของช่างทาวินไว้นะครับ เพราะว่า ลูกค้าก็จะส่งภาพมาให้แกโดยตรงนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะเข้าไปติดตามก็จะได้เห็นภาพการเผาถ่านของลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะมีคนส่งมาให้แกอยู่และแกก็ติดตามผลงานถังของแกด้วยนะครับ ก็ติดตามได้นะครับช่อง ทาวินสัมมาอะระหังนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ